ครับผมว่าเป็นโอกาสดีที่เหมือนที่ท่านผอ.ประยุทธ์โตสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ท่านบอกว่า เมื่อพระเพียงพล้ำอุบาสกอุบาสิกา ก็จะได้ทำนุบำรุงพุทธศาสนาอย่างผมสึกแล้วผมผมจะทำหน้าที่ ดูแลพุทธศาสนาได้หรือเป็นโยมแล้วก็ต้องฝากท้องตัวเองเฮ้ยตอนนี้เราดูแลได้เราคุ้มครองได้เราปกป้องได้เราเป็นกระบอกเสียงได้เราหาพระดีๆมาอยู่ในตำแหน่งนั้นๆที่ว่างลงเยอะมากเนี่ยนะครับแล้วท่านเก่งท่านบริสุทธิ์ท่านเป็นผู้รับใช้ ผมว่าก็จะเป็นประโยชน์กับพระพุทธศาสนาอย่างมากเลยสามร้อยกว่าล้านที่เสียไป สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าถ้าอยู่กับพระที่ท่าน ดีๆท่านทำงานเก่งท่าน หวังดีต่อพุทธศาสนาผมว่าก็จะเป็นประโยชน์กลายเป็นผมว่ากลายเป็นดีด้วยซ้ำ
อืม
บิ๊กเต่าและทีมงานท่านทำงานก็ นะครับยิ่งจะมาดูแลสำนักพุทธด้วยมาขันน็อตมาอะไรผมว่า เฉียดเฉียดแล้วครับถ้าทำความสะอาดบ้านก็แหมเหลือไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
อ่าให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ค่อยมีในโลกด้วยครับนะครับขอเบอร์ขออะไรผมไว้
ค่ะ
ส่งข้อมูลมาผมก็บอกไปบิ๊กเต่าดีกว่าพี่วันนี้แกส่งไลน์มา
ค่ะ
อยู่กับบิ๊กเต่าแล้ว
ค่ะ
สามร้อยหกสิบเอ็ดหน้า
โอ้
ถึงมือบิ๊กเต่าเรียบร้อยกับพระรูปนั้นที่แกบอกแกส่งไปหลายที่แต่มันก็เงียบไปเห็นไหมฮะก็มีสายตรง
อืม
นะครับพระที่ผมเล่าเมื่อกี้เนี่ยที่จะโดนจับก็ ไม่ผ่านขั้นตอนเลยนะครับส่งถึงบิ๊กเต่าเลยแล้วบิ๊กเต่าก็สั่งไปจัดการเลยอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็ทำให้ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงครับ
อืม